หลัง DIY ครับ ก็ มาพาทำนะครับ สมมุติว่าเราไม่มีเทปพันสายนะครับ แล้วเรากำลัง ใช้สายแลนอยู่นะครับนี่ แล้วทีนี้เวลาเราเข้าสายแลนนะครับ สิ่งที่เหลือก็คือเวลาเราปอกสายเนี่ย มันจะเหลือตัวนี้นะครับนี่ เราจะเอามา DIY ว่าสามารถทำแทน ท่อหดได้ไหมนะครับผม มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่เราไม่ได้ใช้เนาะ แล้วเราก็มาเทียบนะครับ อันนี้ที่ทิ้งอยู่แล้วนะครับลองเอามาทายดูนะครับ ยังไงเราก็จะทิ้งอยู่แล้วนะฮะ เวลาเราเข้าสายแลนเส้นนี้นะครับนี่สายแลนเส้นนี้ ปอกมันนะฮะ ทิ้งนะครับแล้วลองมาสวมดูนะครับ กับ 2.8 สายนี้ 2.5 นะครับ ลองสวมเข้าไปดู ไอ้ สุดยอด พอดีเดะ เยี่ยมเลยนะครับผม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะลองลนเหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้ไฟลนนะครับ เนี่ย จะอยู่ไหม จะดีกว่าไหม หรือมันจะพองขึ้นวะ เอามือหมุนๆหน่อยนะฮะให้เขาแน่นๆเข้า ว่าเป็นยางเนาะ นี่ บีบๆตรงกลางนะฮะนี่ จริงก็ได้นะครับ ดีเลยนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ อาจจะใช้เทปพันสายไฟเพิ่มก็ได้แต่มันจะช่วยให้ตรงนี้ หนาขึ้นเยอะนะครับ เยี่ยมครับผม ใช้ได้ครับ สายแลนนะครับผม